ก็สวัสดีนะครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้จัดสภาพเสร็จแล้วนะครับ อันไหนไม่ สมควรเปลี่ยนก็ไม่เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนที่ว่ามัน แย่สุดจริงๆแย่สุดๆนะครับจึงจะเปลี่ยนนะครับ ก็จัดสภาพมาก็ได้ประมาณนี้นะครับ ก็ทำคนเดียวนะครับ ไม่มีลูกมือหรือใครช่วยนะครับ ทำผู้เดียว ทำคนเดียวทุกอย่างนะครับ ก็สีเก่าบ้างใหม่บ้างนะครับปนกันไปนะครับ ก็จัดได้ประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าดีนะครับเอาไว้ขี่ ไปซื้อนู่นซื้อนี่นะครับ โดยตลาดนะครับ เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ เอารถที่จัดสภาพแล้วมาให้ดูนะครับ ว่ามัน ประมาณไหนนะครับ หรือว่า ดีแค่ไหนนะครับ ครับก็ ไม่มีอะไรแล้วครับถูกใจ ก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกันนะครับ พูดผิดบ้างถูกบ้างก็ขออภัยนะครับ ข้างหน้าก็จะมีคลิป ดีๆมาให้ดูหรือคลิปใหม่มาให้ดูอีกนะครับ สวัสดีครับเนาะ